JK โน๊ะสวัสดีค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ แปลงนี้เนื้อที่ขนาด หนึ่งไร่ สามสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะ ทุ่งดินดำรีสอร์ทจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านโค้ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วิวภูเขาสวยๆแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนนะคะ เป็นพื้นที่ในโซนที่น้ำไม่ท่วมด้วยนะคะ พร้อมมีบ้านพักหนึ่งหลังค่ะ สามารถเข้าอยู่อาศัยได้เลยค่ะ แถมแอร์ให้ด้วยนะคะ พร้อมเข้าพักได้เลยค่ะทุกท่าน และบนพื้นที่นะคะ บรรยากาศคือร่มรื่นเลยค่ะ อยู่แบบสไตล์บ้านสวนเลยทีเดียวนะคะ มีผลไม้มากมายหลากหลายชนิด อย่างเช่น ลำไย ชมพู่ มะยงชิด เป็นต้นนะคะ หนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ สนใจนัดชมแปลงจริงได้นะคะ โทรคุยโดยตรง ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนะคะ เจ้าของขายเองไม่ผ่านนายหน้านะคะ แปลงนี้ แอดมินใส่รายละเอียดเบื้องต้นให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับเบอร์ติดต่อเจ้าของด้วยนะคะ สนใจเน้นโทรและไปชมแปลงจริงนะคะ อย่าลืมตรวจสอบเอกสารสิทธิ์เลขโฉนดกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ